ทำอะไรเป็นอภิมหาเศรษฐีเงิน 1,000 ล้านเรื่องเล็กคฤหาสน์ที่ไต้หวันดิวอริสราใหญ่กว่าที่ไทย 30 เท่า เตรียมคนรับใช้ให้ลูกชายคนเดียว ดิวอริสราสร้างต้อนรับทายาทเศรษฐีไต้หวันคฤหาสน์หลังใหม่ดิวอริสราสร้างต้อนรับทายาทเศรษฐีไต้หวันหลังจากได้ทราบข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทสืบสกุลสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสรา กับหวานใจเซบาสเตียนลีนักธุรกิจอสังหาชาวไต้หวันที่เพิ่งขอแต่งงานกันไปเมื่อไม่นานนี้ล่าสุดฝ่ายชาย เตรียมแต่งบ้านสุดหรูพร้อมเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เห็นแล้วก็คาดว่า น่าจะเป็นเรือนหอสำหรับทั้งคู่และเตรียมพร้อมไว้สำหรับเบบีตัวน้อย ที่ข้างหน้านี้เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมเต็มที่เพื่อสร้างครอบครัว เห็นแล้วก็อดใจรอให้เบบีลืมตาดูโลกไม่ไหว คิดภาพถ้ามีเด็กตัวน้อยๆวิ่งเล่นอยู่ในบ้านแบบนี้คงจะน่ารักน่าเอ็นดูไม่น้อยเลยทีเดียว ทางเราก็ขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับทั้งคู่มาณที่นี้ด้วยเลยนะคะ เรียกว่าสร้างความอิจฉาให้กับสาวๆรับปีใหม่ 2565 จริงๆ เมื่อนักแสดงสาวดิวอริสรา ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจเซบาสเตียนลีที่พาไปเที่ยวดูไบนานเกือบ2 อาทิตย์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทะเลทรายด้วยแหวนวงใหญ่ประดับเพชรเม็ดงามจากแฮร์รี่วินสตัน บริษัทอัญมณีเลอค่าที่มีชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกาทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีอย่างคับคั่งงานนี้ทำเอาสาวๆตาร้อนเผาอยากได้แฟนหนุ่มผู้คลั่งรักสายเปย์แบบสาวดิวมาครอบครองสักคน วันนี้จะพามารู้จักหนุ่มเซบาสเตียนลี โดยเขาเป็นนักชาวไต้หวันเกิดวันที่ 14 มิถุนายน เรียนจบสาขาการโรงแรม ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหามหาศาลที่ต้องเดินทางและร่วมงานกับหลากหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งในปัจจุบันเขาประจำอยู่ที่ประเทศไทย เรียกได้ว่ารวยอันดับต้นๆเลยทีเดียว นอกจากนี้เซบาสเตียนยังเป็นผู้หลงใหลในซุปเปอร์คาร์มากๆอีกด้วย โดยใน IG ก็จะเห็นโพสต์ภาพรถคันหรูอยู่มากมายหลายคัน ทั้งที่บ้านที่ไต้หวันและที่ประเทศไทย ซึ่งเขาได้ถูกรับเชิญไปทดสอบ สมรรถภาพรถรุ่นใหม่ Test Drive อยู่เสมออีกด้วย อีกทั้งเขายังเป็นคนที่รักการท่องเที่ยวมาก โดยรูปถ่ายของเขานั้นสามารถเรียกว่าไปเป็นบล็อกเกอร์ได้อย่างสบายๆ ส่วนความสัมพันธ์ของเซบาสเตียนกับดิวอริสราทั้งคู่เริ่มต้นจากที่ชายหนุ่มเป็นเพื่อนกับแฟนเพื่อนสนิทของดิวจึงทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้พูดคุยกันและเปิดตัวว่าคบกันเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2020 ล่าสุดวันเกิดของสาวดิวอริสราเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ซึ่งเธออายุครบ 32 ปีก็ขอเปย์จัดหนักให้ตัวเอง ด้วยการถอยรถหรูป้ายแดงหรูอย่างเบลลี่ สนนราคาเบาๆเริ่มต้นที่ 20 ล้านพร้อมกับโพสต์ภาพลงโซเชียลเพื่อขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้เธอมีวันนี้ได้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ